ญี่ปุ่นก็เดินต่อยหนึ่งสองมาครับวีรพลนี่ตัดตัดลำตัวครับ เรามีขวาตามขวาตามอีกดอกหนึ่งครับ อืม ยังไปปลายหมัดกันอยู่ครับ
ดูแล้วเนี่ยครับ
อ้าวนับครับแหมพอดีกล้อง
ลำหักลำก้นจังหวะตัดภาพพอดี
กล้อง ตัดไปที่กองเชียร์ครับ
เออ เออจะนาทีสำคัญเดี๋ยวลงได้ดูภาพช้ากันความชัดเจนลำหักลำโค่น
ครับ
วีรพลของไทยเราชุดน้ำเงินนะครับ ดูดูดีกว่าครับ หนึ่งสองมาทีแหมหมัดนี้
นี่ครับมาหมัดหนึ่งสอง โดนเหมือนกันครับเรา
อ่า
ตะโกนเสียงสุวรรณพันโนนครับไม่ต้องหนี
ไม่ต้องหนีจะหนีไปไหนล่ะ
นี่ฮะโอ้ซ้ายได้ครับขวาลูกนี้ซ้ายขวาโอ้โหนับอีกไหมครับโอ้โห
ยิงขวาขวา
อื
มีวินาทีทองครับโอ้โหตรงนี้ไม่รอดแล้วครับสภาพอย่างนี้
โอ้โห ไม่ไหวครับ โอ้
ยังงงครับ
ไม่เอาแล้วครับโอ้โห
จบแล้วครับจบแล้วโอ
อยู่เลยครั้บโดนไปสองนับในยกแรกครับ
Ladies and gentlemen, the winner by referee stops contest in the blue corner, representing Thailand.
สูง ใหญ่โดยธรรมชาติ
Referee Stop Contest นะครับก็อาร์
女士们、先生们，因双方实力悬殊，台上裁判员终止
เอสซี ในใน
ยกแรก
比赛，
ยก
เองนะครับ
蓝角运动员泰国获胜。
แรกครับประมาณกลางกลางยก
จงจงโฮวีระพล
แค่ สี่สิบเจ็ด วินาทีครับโอ้โห การต่อสู้เสร็จสิ้น ยกให้ยกนิ้วให้เลยครับ โดยจะชกในรอบ รองชนะเลิศในวันที่หนึ่งตุลาคมครับประมาณ
ครับ
สองทุ่มครึ่งครับ
จ้า
เดี๋ยวดูบัตรขวานี้ เดี๋ยวนะฮะดูภาพช้ากันนิดนึงปง
อืม
ปัง
นี่ฮะ
ปังอีกทีหนึ่งสามหมัดครับ
ครับชุดนี้ชุดเช็คบินครับ
งงงงงงเลยครับนี่ทีหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้อ้าวโดนเข้าไปที่ท้ายทอยแต่ว่าก็ต่อเนื่อง